เจาะสนามเลือกตั้งวันนี้นะคะทางพรรคประชาชนเขาเปิดแล้วหนึ่งร้อยรายชื่อผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์นะคะส่วนเหล่าผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตเนี่ยคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าคนดังอย่างคุณไอซ์รัชนกแล้วก็ลูกเกดชลธิชาเนี่ยต่างก็ถูกปรับมาเป็นสสบัญชีรายชื่อค่ะพรรคประชาชนก็มีการเรียกประชุมว่าที่ผู้สมัครสสทั้งสี่ร้อยเขตแล้วก็สสบัญชีรายชื่ออีกหนึ่งร้อยคนต่อเนื่องเป็นวันที่สองเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจถึงนโยบายของพรรคที่จะใช้หาเสียงโดยวันนี้เนี่ยก็จะมีการเปิดตัวผู้สมัครสสทั้งห้าร้อยคนต่อหน้าสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกค่ะในส่วนของรายชื่อผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อเลือกตั้งนะคะนำโดยนายณัฐพลเรืองปัญญาวุฒิเป็นหัวหน้าพรรคนางสาวสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคแล้วก็นายวีรยุทธ์กาญจนชูฉัตรรองหัวหน้าพรรคค่ะทั้งสามคนเนี่ยก็จะเป็นแคนดิเดตนายกนะคะ ครั้งนี้ก็มีอดีตสสเขตเปลี่ยนลงมาเป็นสมัครสสบัญชีรายชื่อหลายคนทั้งไอซ์รัชนกศรีนอกอดีตสสกทมโตโต้ปิยรัตน์นะคะอันนี้ก็เป็นอดีตสสกทมด้วยนายณัชชาบุญชัยบุญชัยอินสวัสดิ์อดีตสสกทมแล้วก็ลูกเกดชลธิชานะคะเป็นอดีตสสปทุมธานีค่ะส่วนนายวิโรจน์นะคะอดีตสสบัญชีรายชื่อที่ก่อนหน้านี้ประกาศว่าจะวางมือไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วแต่ว่าเขามีชื่อติดอยู่ในโผสสบัญชีรายชื่อในครั้งนี้ด้วยค่ะและเจ้าตัวก็บอกว่าเขาเองยังคงจะทำงานในนามของพรรคประชาชนค่ะ
ขณะที่คุณเจี๊ยบอมรัตน์อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลโพสต์ เฟซบุ๊ก เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับว่า Love you วิโรจน์สมัครใจลงสสบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่งร้อยเตรียมตัวเป็นฝ่ายบริหารของรัฐบาลพรรคประชาชนนี่นะครับนะส่วนว่าที่ผู้สมัครสสกทมทั้งสามสิบสามเขตที่ผ่านการคัดเลือกส่วนใหญ่ยังคงเป็นสสเดิมในพื้นที่มีสิบเขตที่เปลี่ยนแปลงนะครับตามภาพกราฟิกที่ผู้ชมได้เห็นตอนนี้อย่างเขตยี่สิบสามเนี่ยนายชลธารทรัพย์ไพบูลย์เลิศครับมาแทนนายปิยรัตน์จงเทพนะโตโต้ครับที่ได้ไปสมัครเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคแทนส่วนพรรคกล้าธรรมครับนางนฤมลพินโยสินวัฒน์หัวหน้าพรรคกล้าธรรมบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการประชุมเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคต้องรอมติพรรคนะครับทางร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าประธานที่ปรึกษาพรรคจะเป็นหนึ่งในรายชื่อแคนดิเดตหรือไม่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยอย่างเป็นทางการนะครับเพราะเป็น character ของร้อยเอกธรรมนัสเป็นคนที่ทำอะไรทำจริงและกล้าที่จะทำครับ
โดย character ของท่านประธานที่ปรึกษาพรรคคือท่านธรรมนัสเนี่ยท่านเป็นคนที่ทำอะไรทำจริง แล้วก็ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ คิดจะทำแต่ว่ากล้าที่จะทำจริงๆแล้วเราก็รวมเอากลุ่มคนที่มี character ที่ท่านชอบบอกว่าเคมีตรงกัน มาอยู่ด้วยกันก็คือพวกเราเป็นพวกที่กล้าทำแล้วจะทำจริงๆส่วนใหญ่เราทำมากกว่าพูดนะ
ส่วนก่อนหน้านี้ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยตกเป็นเป้าเยอะส่งผลกระทบต่อพรรคหรือเปล่าคุณนฤมลก็ตอบทันทีค่ะว่านี่แหละกระแสของเรากล้าทำเมื่อเราทำเยอะก็จะมีกระแสที่ถูกโจมตีเป็นเรื่องปกติค่ะคุณนฤมลบอกอีกนะคะว่าไม่ซีเรียสว่าหัวหน้าพรรคจะต้องเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกต้องดูที่ความเหมาะสมแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสด้วยนะคะว่าต้องมีแคนดิเดตนายกถึงสามคนเหมือนกับทุกพรรคเพราะว่านั่นไม่ใช่สูตรสำเร็จค่ะหลังจากนี้ทางพรรคกล้าธรรมก็เตรียมที่จะเปิดตัวผู้สมัครทั้งสี่ร้อยเขตและก็หนึ่งร้อยบัญชีรายชื่อในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ส่วนนโยบายของพรรคจะไม่ทำนโยบายขายฝันแต่ว่าต้องเป็นประเด็นที่สามารถทำได้จริงๆเท่านั้นค่ะ
มีคำพูดของอาจารย์นฤมลบอกไปเมื่อสักครู่ว่าพรรคเราชอบทำมากกว่าพูดก็เลยนึกถึงนะสโลแกนของพรรคภูมิใจไทยพูดแล้วทำ plus ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ